ปลาหมึกผัดพริกไทยกระเทียม ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป น้ำมันร้อนแล้วก็นำตัวปลาหมึกลงไปทอด ทอดให้เหลืองเล็กน้อย เสร็จแล้วตักขึ้นมา พักเอาไว้ แล้วนำหนวดปลาหมึกลงไปทอด ทอดได้ตามที่เราต้องการ ก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย นำพริกไทยกระเทียมที่เราตำเอาไว้ใส่ลงไปผัดให้หอม พอหอมได้ที่เราก็จะใส่ปลาหมึกลงไป แล้วปรุงรสด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ชิมรสชาติตามที่เราต้องการ เป็นอันเรียบร้อย ปลาหมึกผัดพริกไทยกระเทียม